เรื่อง ปรับปรุงหลักเกณฑ์การเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลสำหรับผู้ป่วยมะเร็งและโลหิตวิทยา ซึ่งจำเป็นต้องใช้ยาที่มีค่าใช้จ่ายสูง มีผลใช้บังคับสำหรับค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้น ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 เป็นต้นไป ที่มา หนังสือกรมบัญชีกลางที่กค 0416.2/ว609 ลงวันที่ 9 ตุลาคม 2567 กรมบัญชีกลางได้กำหนดหลักเกณฑ์การเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งและโลหิตวิทยา ซึ่งจำเป็นต้องใช้ยาที่มีค่าใช้จ่ายสูง และดำเนินการปรับปรุงหลักเกณฑ์ดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาพยาบาลตามความเหมาะสมจำเป็น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมทั้งเพื่อให้การเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลเป็นไปอย่างสมเหตุผล จึงเห็นควรดำเนินการ ดังนี้ 1. กำหนดเพิ่มรายการยา Durvalumab ในโครงการเบิกจ่ายสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งและโลหิตวิทยา ระบบ OCPA เพื่อใช้ในการรักษาโรคมะเร็งปอดชนิด Non-small cell lung cancer ระยะที่ 3 ที่มี EGFR negative ALK negative และ PD-L1 positive พร้อมทั้งกำหนดแนวทางกำกับการเบิกจ่ายค่ายา 2. หากสถานพยาบาลมีการออกใบเสร็จรับเงินค่ายา Durvalumab ให้ระบุชื่อรายการยาพร้อมทั้งระบุเป็นค่ายาที่เบิกไม่ได้ และไม่ให้ออกใบรับรองในการสั่งใช้ยานอกบัญชียาหลักแห่งชาติ โดยผู้มีสิทธิจะไม่สามารถนำใบเสร็จรับเงินค่ายาดังกล่าวทุกรูปแบบขนาดและความแรง มายื่นเบิกเงินกับส่วนราชการต้นสังกัดได้ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดนครสวรรค์โทร 056803591